พี่น้อย
ทับทิม
พี่น้อย เดี๋ยวพี่พอดีนะพี่ ตอนนี้ที่บ้านเราเนี่ยเกิดเรื่องใหญ่แล้วนะพี่
มีเรื่องอะไร
ก็แม่กาหลงนะสิถูกกำนันสดชุบคอไปแล้วพี่
เป็นความจริงเหรองั้นรีบไปไปช่วยแม่กันเถอะไป แม่
กาหลงเอ้ย มาลูกกาหลง
มาแล้วครับ
สงสารคนแก่
ถูกไล่ออกจากบ้าน
กาหลงแล้วมันแก่มาก
อีบอดเอ้ย ชีวิตมึงเนี่ย ไม่มีกูสักคนมึงจะอยู่ยังไงวะกูอยากจะรู้จริง
เป็นห่วงแม่ฉันเลย
พึงสำน้องสำเนียกตัวเองไว้ว่าที่มึงมีลูกเรียกแต่หน้าที่หน้าที่ อีหลงอีบอดเวน รอตรงนี้นั่งนั่งรอตรงนี้มึง
คุณคุณข้างหน้าไม่รู้เป็นใคร
ต้องคุยกับคนแก่เห็นไหมกาหลง หลง บ้านเองน่ะไปไกลไหม
ตรงนี้ถึงไหนแล้ว
มันมีต้นตาลสองต้นนะแล้วก็มีรั้วบ้านใช่บ้านเองไหม
เออยังไม่ถึงจ้ะเลยไปหน่อยบ้านฉันมีต้นมะยมจ้ะ
เอออย่างนั้นก็แล้วไป
เฮ้ย
ยังไม่เห็น
เดี๋ยวไอ้กาหลงมึงยืนขึ้นดิ
จะนั่งพับพับเพียบทำไมหมดแรงเลยเหรอไอ้เจ้าหนูสาแบกมา
กูอยาก อยากจะรู้มึงบอกมึงมีลูกใช่ไหมป้า ลูกของป้าเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายแถวเนี้ยฉันไม่เห็นใครเลย ฉันเห็นแต่ผู้ชายคนหนึ่งมันรูปร่างลูกป้าเป็นยังไงป้าบอกฉันได้ไหมรูปร่างเป็นยังไง
เออบอกบอก
ตัวสูงสูงขาวขาว ดำดำอ้วนอ้วน หอมหอมตาตีตีปากห้อยๆเออมันมีเพลงด้วยนะ
เพลงเหรอ
เออมีเพลงเพลงเพลง
อ่ะ ร้องว่าไงเพลงอะ
ให้คนซื้อ
ลุงฟ้า พระเอกชาติมา
เฮ้ย
พระเอกสกุลหุ่นดารา
อ๋อ
ไอ้ซับขวาย
ฟังฟังไม่จบ
มานี่ลุก
โถไอ้ ไอ้ไอ้ชาติหมา
ฟังไม่จบฟังไม่จบ ฟังได้แค่ตอนแรก
ผู้ชายคนเนี้ย
อ่า
รูปร่างเหมือนอย่างที่การหลงบอก
เนี่ยเหรอเตี้ยๆดำๆ
มึงไปดูซิว่า ไปดูซิว่าใช่ลุงฟ้าไหมเอ้ยใช่
ไอ้
ไอ้อะไรวะไอ้น้อยวะ
ไอ้น้อย พ่อถ้าเกิดเดินไปทักสุ่มสี่ห้าฉันหน้าแตกก็สิ
แล้วเองทำไง
เดี๋ยวฉันตะโกนลองเรียกก่อน
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีเสียงตอบรับไหม
เรียกพี่เหรอ
ไม่ได้เรียก
ไอ้ ไอ้น้อย
จ๋า เรียกทำไมเนี่ย
ฉันจะเรียกพี่ได้ยังไงล่ะฉันก็อยู่กับพี่เนี่ย
ไอ้ไอ้น้อย
เออ
ไอ้เสือ
โอ้ไอ้เหี้ยพ่อมึง
ก็จะเรียกไปก่อนแกก็ขาขานรับไปก่อนดิเผื่อมันฉันหน้าแตกทำไงอ่ะ
เออพ่อมึงยังจะเรียกอีก
แกก็ขานรับไปไอ้ไอ้น้อย
ครับ
ไอ้เสือ
เฮ้ย
ไอ้น้อย
ครับ
ไอ้เสือ
เฮ้ย
ผมไม่
ไอ้ไอ้ตั้น
มึงนั่นแหละ
เอาหัวไอ้ไอ้หนู
ผมชื่อน้อยครับ
ชื่อน้อย
ครับ
กูอยากจะรู้ แม่มึงชื่ออะไรวะ
กาหลงครับ
โอ้โห
แม่มึงชื่อกาหลง
ไม่ผิด
ตอนนี้แม่มึงอยู่นี่แล้วไอ้น้อย
แม่แม่แม่
โอบกอดแม่ น้ำตาไหล
ตาบอดวิ่งตรงดิ่งไปหาแม่
แม่แม่แม่ แม่ แม่ แม่แม่แม่มึงล้อเลียนกู
ไอ้น้อย
อีไอ
แม่มึง
ไอไอลูกทรพีแม่งตีแม่ตัวเอง
แม่จ๋า
ตีก็ตายไปแล้วนะ
ล้อเลียน
โอ้ชีวิตกู
มึงนี่นะเวรกรรมเนาะเล่นลิเกไม่ตายแม่งก็พิการ
พรุ่งนี้กูจะเป็นไงเนี่ย
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้
คุณน้อย ไม่ต้องออกกับลูก
เหมือนเรื่องที่วางไว้ แม่พรุ่งนี้มึงก็ตายแล้วพรุ่งนี้
ไม่หาลิเกมาตายเลย
คุณน้อยทับทิม
แม่
ช่วยแม่ด้วยนะลูก เกิดอะไรขึ้นกับแม่
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นแม่
คือว่า คนที่ทำให้แม่เป็นแบบนี้ ไอ้ตั้นเสือก
ไอ้เติ้ลไอ้เสือกมึงทำแม่กูเหรอฮะฮะทำแม่กูเหรอฮะฮะฮะ ทำแม่กูเหรอ ทำแม่กูเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุยกับแม่กูมึงโดนแน่ใครทำแม่แม่บอกฉันมามันทำอะไร
ใจเย็น
ไอ้เสือกอะเจ้า
ไอ้ไอ้เสือก เอาเลย ทำแม่
โถอีบอดอีเหี้ย
เฮ้ย
เว้น
ขอโทษนะขอโทษนะไอ้น้อยนะอีบอดบัดซบ มึงจะเว้นวรรคหาพ่อมึงเหรอ
ไม่ใช่ลูกที่แม่กำลังจะบอก แม่จะบอกว่าถ้าอยากรู้ความจริงให้พี่เสือกกับไอ้เติ้ลเป็นคนเล่าลูก
เออ
งั้นมึงสองคนเล่าให้กูฟัง
ฟังไม่จบ พอ
มึงเล่า
พอเล่าดิ
มึงเกลียดกูอีก
พอเล่าเลยฉันเล่าไม่รู้เรื่อง
ทับทิมอยู่นี่จ้ะ
ไอ้หนู เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นที่บ้านกำนันสด
ครับ
แม่เองไปเป็นคนใช้ขัดดอกแม่เองถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาท้ายที่สุดมันไล่แม่เองออกจากบ้านเท่านั้นยังไม่พอมันเอาน้ำกรดสาดหน้าแม่เองตาบอดนี่ไง
เป็นความจริงไหม
ไอ้กำนันสด
ไม่ใช่ลูกคุณน้อย
ทัพทีม
จ้ะพี่
พาแม่กลับบ้านไป
แม่จ้ะ
เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเองแม่จำฉันไว้นะฉันจะเอาเลือดหัวกำนันสดมาล้างตีนแม่ให้ได้
จะไปไหนแม่ แม่กลับบ้านกับทับทิมนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปกับกูเดี๋ยวกูพาไปเอง
มึงพากูไป
เออ
อีคนใจดำมึงไม่ธรรมดา มาสร้างปัญหาดวงตาแม่กู ใจชั่วช้าจะพาใจดู ไม่มึงก็กูอย่าอยู่เป็นคน สุดทุเรศมันเศษเดชชน กูจะไม่ทนให้มึงตอกย้ำ คนใจสัตว์ปับจงไปรับเวรกรรม หยุดการกระทำที่ทำหยาบโลนพากูไปบ้านกำนันสด
ลุย บุกกำนันสด
ตั้งใจจะกลับไปแก้แค้นกำนันสด เพื่อนำเลือดมาล้างเท้าให้แม่